ผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมจะพามาแก้ไข ลานดึงเครื่องตัดหญ้านะครับ แต่จะเป็นลานเบานะครับ ตัวนี้เวลา เราเปลี่ยนสายนะครับ สายลานดึงนะครับ มันจะเปลี่ยนยากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไข การเปลี่ยนยากนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปมันก็จะได้เปลี่ยนง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ ลานเบานะครับ จะมีสองสปริงครับ แล้วก็ จะมีแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับเนี่ยแผ่นเหล็กตัวนี้จะบังตัวรูน็อตอยู่นะครับ รูตรงเชือกนะครับ เชือกที่เราจะ เอาสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสายดึงหรือเชือกดึงใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนยากนะครับ เพราะว่าเราต้องได้เอาสปริงตัวใหญ่ออกก่อนนะครับ ถึงจะเปลี่ยนสายดึงได้นะครับ แล้ว แล้วก็ ทำเองก็ยากนะครับ เนี่ยต้องไปหาช่างประจำนะครับ แบบนี้เราก็แก้ไขได้นะครับ แก้ไขก็คือต้องเอาแผ่นเหล็กตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราสปริงออกดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันเปลี่ยนยากก็เพราะสปริงตัวนี้เลยครับ เนี่ยสปริงตัวใหญ่นะครับ มันเปลี่ยนยากเพราะว่ามันแข็งนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราทำไม่เป็นหรือทำไม่ เคยทำก็จะ ขดใส่ยากนะครับ ตัวเนี้ย ทีนี้เราก็จะมาแก้ไขตัวนี้ก็คือเอาแผ่นตัวนี้ออกเลยนะครับ เนี่ย แผ่นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็น รูเชือกได้ง่ายนะครับ เราไม่ต้องได้ถอดสปริงนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะแก้ไขแบบนี้นะครับ หรือว่าเรา ไปหาช่างก็บอกให้ช่างเขาถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ถ้าเรา คิดว่าเราอยู่บนไร่เราจะซื้อสายดึงไปไว้ทำเองหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ บอกให้ช่างเอาออกก็ได้นะครับ มันก็ไม่ส่งผลอะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองสปริงเฉยๆครับ ตัวรองสปริงตัวนี้นะครับ เนี่ย ไม่ให้สปริงตัวนี้มันมาขูดตัวนี้หรือมากินตัวนี้นะครับ แต่ส่วนมากมันก็ ไม่สึกมากนะครับตัวนี้เพราะว่าผมก็เอาออกให้ลูกค้าเกือบทุกคนแหละเพราะว่า เวลาลูกค้า ไปใช้งานแล้วก็ขาดสายดึงขาดหรือยังไงก็จะได้เปลี่ยนเองได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ย จะได้ ซื้อไปใส่เองกันได้นะครับ จะง่ายนะครับถ้าแบบนี้นะครับแต่ถ้ามีแผ่นเหล็กเราต้อง ต้องได้ถอดสปริงตัวนี้นะครับมันจะยากหน่อย แต่ถ้าเราเอาแผ่นเหล็กออกก็ เราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับเพราะว่าสปริงมัน จะค่อนข้างแข็งมากนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้เราก็เอาแผ่นเหล็กออกแล้วนะครับเราก็ใส่สปริงเข้าไปเลยนะครับใส่สปริงตัวใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เฉพาะเป็นรุ่นลานเบานะครับลานเบามันก็จะมีสปริงตัวใหญ่นะครับมีสปริงสองตัวนะครับตัวเล็ก ตัวดึงนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ก็เอาไว้ ได้รอบของเครื่องนะครับเหมือนช่วยให้เบามือ สตาร์ทขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ไม่ต้องเอาแผ่นเหล็กใส่แล้วนะครับแผ่นเหล็กตัวนี้เอาออกนะครับมันก็ รอบหน้าเราก็จะเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ถ้าสมมุติ ไป ขาดหรืออะไรอยู่ไล่เราก็สามารถ เปลี่ยนเองได้ครับ เพราะว่าเราแผ่นเหล็กตัวนี้ออกแล้วนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปแกะสปริงนะครับ ทีนี้เราก็สามารถ ดึงได้เลยครับ ทีนี้ ประกอบเองได้ครับ ใส่เองได้ครับ ง่ายครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่อันนี้ดู ง่ายครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปหาช่างนะครับ ทีนี้ถ้าสายมัน ขาดอะไรมาแล้วก็สามารถใส่เองได้นะครับ ลานเบานะครับ มันยากนะครับ ถ้า เราไม่เอาแผ่นเหล็กออกนะครับ มันต้องได้รื้อสปริงนะครับ บางทีมันก็ แข็งนะครับ บางคนก็ใส่ไม่ได้หรอกครับ มันแข็งมาก เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวใส่น็อตให้ครบก็โอเคแล้วครับ ใส่น็อตให้ทั้งสี่ตัวก็ถือว่าโอเค เนี่ยครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ลานดึงเครื่องตัดหญ้า สองชั้นนะครับ หรือว่าลานเบานะครับ เนี่ยตัวนี้ได้แล้วครับ โอเคครับ ผมก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่างอั้ม ด่านซ้ายนะครับ สวัสดีครับ